มาแล้วครับกับตัวอย่างใหม่ของ Fortnite นะครับในการอัปเดต Chapter and Season นะครับ นั่นคือ Fortnite Battle Royale Chapter 4 มาดูกันว่ามีอะไรใหม่นะ Damn ยานพาหนะใหม่อย่างนั้นเหรอโคตรเท่เลยนะ <laughs> ซีซั่นอื่นไม่มีนะครับ ซีซั่นที่ผ่านมาไม่มีนะ Damn แล้วก็เอ่อขอไปด้วยได้ไหมอ่ะเออแบบใหม่ครับ ไอเทมใหม่นะ ใช้ในการสแกน ว้าวไว้แซดปืนพกใหม่ครับ อืม โคตรเจ๋งนะครับ มีอาวุธใหม่มาด้วย แล้วก็ อู้ แบบในหิมะครับ อู้ look at that สามารถที่จะขี่แล้วก็ยิงไปด้วยได้นะครับ โคตรเจ๋งเลย เอออุ๊ย น้ำแข็งมา อู้ แล้วก็ skin สุดหล่อเท่ครับกับ Doom Slayer ฮะ หลายคนต้องชอบแน่นอน skin นี้ เข้ามาอยู่ใน Battle Pass แล้วนะครับ และปิดท้ายด้วย อาร์ พี จี ครับผม มาแล้วครับ เมืองที่คุ้นเคยครับกับ Exclusive Skin ครับ The Witcher พร้อมกับของคู่ใจครับ อู้ อันใหม่เนี่ย อืมซาลาซา <laughs> รูปแบบการเล่นที่คุ้นเคยครับ กับ อู้ เอส เอ็ม จี ใหม่อย่างนั้นเหรอ ว้าว เปลี่ยนได้สองแม็ก อืม shotgun แบบใหม่ Bam you are dead the other you are dead และ collaboration สำคัญครับผม Smash กับ My Hero Academia ครับ ทั้งหมดนี้คือ Fortnite Battle Royale Chapter 4 ครับ ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะ โอ้ย อาบน้ำสบายจังเลย เอาจริงดิ โอเค we are in the game guys ตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ กับ Fortnite Chapter สี่ Season หนึ่ง นะครับ เป็น Chapter ใหม่เพิ่งจะเปิดมาให้ wait what เพิ่งจะเปิดมาให้เล่นเลยนะครับวันนี้ และนั่นก็คือเกาะใหม่ที่เราต้องลงไปฟาดฟันแล้ว get Victory Royale นะเพื่อจะเป็นที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย Let's go guys Woo รถบัสใหม่ครับเราจะเลือกที่ลงได้เลยนะครับ ลงตรงไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้เรามาเพื่อ get Victory Royale นะครับ มาเพื่อเป็นที่หนึ่งของเกมนี้นะหวังว่าจะไหวนะครับในส่วนของโหมด Zero Build นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าการเปลี่ยน chapter ใหม่ครั้งนี้นะครับ เป็น chapter สี่ นั้นนะครับ จะมีในส่วนของปืนใหม่ๆเข้ามานะครับ map ใหม่ปืนใหม่ ยานพาหนะใหม่นะครับนะที่ผมพูดถึงก็คือ Motocross นั่นเองนะครับ อย่างที่ทุกคนได้เห็นใน trailer นั่นเอง แล้วก็สิ่งสุดท้ายเลยนั่นคือ perk นะครับ หรือเอ่อเขาเรียกไงอ่ะเป็น skill พิเศษของตัวละครเรานะครับ วันนี้จะบิวไม่ได้นะครับ อย่างที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบกันนะครับ หลายๆคนน่าจะชอบเลยนะครับ ในส่วนของโหมด Zero Build นะครับ ไม่ต้องบิวฟาดฟัน <laughs> แค่ยิงกันก็พอแล้วนะครับ ถือว่าเป็นตัวเลือกใหม่ที่ดีนะครับนะถือว่า Fortnite คิดถูกแล้วที่เพิ่มระบบนี้เข้ามานะครับ โอเค แปะล่าคนก่อนนะครับ แล้วจากขวามือครับคุณจะเห็นการนับถอยหลังนะครับ นั่นก็คือในส่วนของระบบ perk นั่นเองนะครับ ทุกๆการแบบว่าเปลี่ยน วงนะครับ เปลี่ยนวงวงจะมาแล้วก็จะมี perk ให้ให้ใช้นะครับ อ่ะมาดูกันเลย Damn วู้นะครับ แต่ละ perk นั้นก็จะมีความสามารถพิเศษนะครับ ทุกคนก็จะไปอ่านรายละเอียดเอาได้นะครับ แต่ perk ที่เราได้ในวันนี้นะครับก็คือ Tactical Armory นะครับนะ Gain a Rare Tactical เอ อาร์ and Combat Shotgun อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ ก็คือมันจะเพิ่มระดับของปืนที่เรามีอยู่นั่นเองนะครับ และอันที่ สอง คือ Forecast ก็คือการที่จะรู้วงล่วงหน้านั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเอาเป็นอันแรกเลยแล้วกัน นะครับ เย้วู้วิได้ปืน อันนี้จาก ซีซั่นเก่าเลยนะครับทุกคน Damn ถือว่าเป็น perk ที่ดีนะครับ ใครไม่มีปืนก็สามารถเอ่อถ้าใครเจอ perk นี้ก็จะได้ปืนมานะครับโอ้ดีมากๆครับ Tactical Assault Rifle ผมคิดถึงมากแต่เป็นปืนที่ยิงดีนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น แล้วก็ shotgun นะครับ เป็น Combat Shotgun ยิงจากระยะไกลได้นะ แล้วก็อย่างที่บอกครับ มี นี่ไงครับ อาวุธใหม่นั่นก็คือค้อนนั่นเองครับ ว้าว damn โอเค he's dead one more โอเค ตายครับผม นะครับนั่นก็คือค้อนใหม่นะครับนะเป็นสิ่งที่เพิ่มมาใน chapter นี้นั่นเองนะครับ เป็นอาวุธพิเศษนะครับ หลังจากแบบหลายๆซีซั่นก็จะมีอาวุธพิเศษนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับในส่วนของค้อนอันใหม่นะครับนั่นคือ Shockwave Hammer นั่นเองนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ คลิกซ้ายน่าจะเป็นการทุบนะครับ อย่างที่เจอกันตะกี้นี่นะครับ damage ค่อนข้างที่จะแรงนะครับเป็นการทุบหนึ่งที ค่อนข้างที่จะช้านะครับ สามารถเด้งศัตรูแล้วก็มี damage ด้วยนะครับ ส่วนคลิกขวานั้นนะครับ จะเป็นการเออเขาเรียกไงเพิ่ม movement นะครับ หรือว่าเวลาเราจะหนีหรือว่าจะเข้าใกล้ศัตรูก็สามารถที่จะ เพิ่ม movement ตรงนี้ครับ นี่ไงล่ะนะครับ สามารถกดได้ สี่ ครั้งนะครับ แล้วก็มี cooldown ด้วยนะ เจ๋งมากๆเลยนะครับ ใช้ได้เรื่อยๆฮะ อืม นะครับ cooldown สิบ วินะครับ ต่อ หนึ่ง ครั้งนั่นเอง เป็นอาวุธที่โคตรเท่นะครับ ผมบอกตรงว่าโคตรเท่ แต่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 ข้อดีของมันคือเท่ถูกไหมครับ แต่ข้อเสียนั่นคือสามารถเด้งเพื่อนได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะครับ นะ เป็นสิ่งที่อันตรายมากๆในการเด้งเพื่อนนะ อาจจะเด้งเพื่อนเข้าวงอย่างเงี้ยนะครับ เออออกนอกวงอย่างเงี้ยอาจจะตายได้นะครับ มาดู perk ในส่วนของอันที่ สอง กันนะครับ perk ใส่ได้ถึง สี่ อันนะครับ Storm Mark นะครับ ก็คือเมื่อ when the storm change นะครับ เมื่อเปลี่ยนวงเมื่อไหร่นะครับ ก็จะมี ในพื้นที่รอบๆนั้นก็จะมีการแบบว่า mark highlight ให้นะว่ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆหรือเปล่านะครับ ส่วน First Assault นะครับเป็นการ เพิ่ม damage พิเศษให้กับนัดแรกของแต่ละแม็กนั่นเองนะครับ ผมมองว่าอันนี้ไม่ค่อยคุ้มนะ ใช้แรกดีกว่า เมื่อคุณไม่พอใจกับ perk นะครับ สามารถที่จะ reroll ได้นะครับ ครั้งแรกฟรีนะครับ ครั้งต่อไปใช้ทองในเกมนะครับ แต่ผมเอาอันแรกแล้วกันเนาะ เท่ดิ Let's go guys นะครับเพื่ออุ๊ย ด้านบนครับ มีคนยิงบอสอยู่นะครับปึ๊บเราจะขึ้นไปด้านบนครับฮึบ อีกทีหนึ่ง one more อืมเฮ้ย เอาขึ้นไม่ได้ ทุกคนสวยแล้ว อีกทีหนึ่งฮึบ โอเค มีคนยิงกันตายครับ guys อันนี้เขาตายเพราะอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อุ๊ยลงไปเลยครับ bro stop running ไปไหนวะทุกคน แล้วก็ไปกันเลยครับทุกคน ไม่รอแล้วฮึบ let's go วู้อืมชอบท่าตอนยิงอุ้ยต้องไก่หลบไปหน่อย โอเคโจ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  bro มาสิอืมฉันที่เขาปืนเอ้ยมาสิครับ อืมสุดยอดปะทุกคนนะครับมีธนูด้วยนะครับ จากซีซั่นก่อนๆนะ โอ้พระเจ้าสุดยอดฮะมาดู perk ในส่วนของ perk อันที่ สาม ของเรากันครับผมก็จะมีในส่วนของ for forecast นะครับในการดูวงในรอบต่อไปนะครับ แล้วก็เป็น first assault นะฮะ ผมรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยครับ ผมขอเป็น forecast แล้วกันนะครับ โอเคนะดูวงรอบต่อไปครับว่าจะอยู่ตรงไหนอ่าเราอยู่ในวงพอดีนะครับ สังเกตไหมนี่นะครับ เราอยู่ในวงพอดีเลยนะครับ มันจะมีการกระพริบเนาะก็สามารถ stay in this site ได้เลย แต่ว่ามีคนด้านขวาครับอุ๊วันนี้บอทนะครับทุกคนสังเกตให้ดีนะครับ perk ใหม่กำลังจะมานะครับ วิธีการดูเวลาของ perk นะครับ คุณสามารถที่กด I ได้นะครับ กด check inventory แล้วกดตัว E นะครับ คุณก็จะเช็คตัวนี้ได้เลยนะครับ ว่ามี perk อะไรบ้างแล้วเราปลด perk อะไรไปบ้างติดตัว มา มาดู perk อันสุดท้ายของเรากันครับ เป็น more parkour นะครับ อันนี้เป็นในการกระโดดข้ามและเพิ่ม energy ครับ แล้วก็ bot hunt นะครับ อันนี้เมื่อมีคนยิงก็จะขึ้นในเวลาที่เราล่านะครับ มันก็จะมีเอ่อเขาเรียกอะไร เวลาในการล่าเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมไม่ชอบนะ ผม reload ดีกว่า โอ้ อันนี้ดีมาก ๆ ครับ Airlist นะครับ gain the ability to deploy your glider นะครับ เมื่อเราโดดจากที่สูงนะครับ เราสามารถที่จะกางร่มได้เหมือนตอนแรกที่เราลงจากรถนั่นเองนะครับ กางได้ทุกเวลาเลยนะ จัดไปฮะเนี่ยเผื่อได้ขึ้นที่สูงครับ ใครชอบ high ground นะ ผมแนะนำว่า perk นี้โคตรดีนะครับ ระบบ perk นั้นมีอีกมากมายครับ ไปศึกษากันได้นะ แต่นี้ก็บอกคร่าวๆแล้วกันเผื่อใครที่ดูอยู่แล้วก็เจอ perk เหมือนกันนะ ก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวหาพื้นที่ปลอดภัยก่อน ยี่สิบวิครับ ตรงบนอุ้ยอุ้ยสวยละทุกคนผมโดนจากบนเขาครับ ยิงยัดไปเลยฮะอุ้ยคนนี้เอาเรื่องอยู่นะทุกคน เขาน่าจะเป็น เอ อาร์ นะครับ ผมเลี่ยงก่อนเลยกัน เพราะว่าไม่คุ้มนะครับฮึบเพราะว่าเราไม่ได้เอ่อหยิบ เอ อาร์ ใหม่มาด้วยนะครับนะใช้ในการยิงระยะไกลเราเสียเปรียบมากๆครับจังหวะนี้เก็บผมเห็นตัวแล้วอ่ารอบนี้ชัดกว่าเดิมครับ เนินเขาไม่ได้สูงมากนะครับ พยายามแบบว่ายิง Excalibur ใส่เลยครับเปี้ยงเขาให้ เปี้ยง อุ้ยโดนครับร้อยยี่สิบห้าโอเค โดน damage ครับ อุ้ยเกราะแตกครับ let's go guys เอ้พ่อหนุ่มคนนี้น่าจะลงไปแล้วนะครับ แล้วอยู่ในวงนะครับ เฮ้ย อุ้ยตัวตัวตัวโอเค โอ้ยกางร่มได้ครับ ตรงนี้มีตัวหนึ่งครับ หลบกันครับปึ๊บโอเค มันจะขึ้นไปเอาเราตรงนู้นนะครับ แต่ผมหนีมาก่อนนะ ผมเล่นไปซ้ายได้อยู่นะ แต่ข้างหน้าไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่า เขาน่าจะ เฮ้ย เขาปั๊มยา ยัดเลยดีกว่าครับ ถ้าปั๊มยาอยู่อย่างนี้ อุ้ยว้าวว้าว dude ก็แตกครับ ทีเดียวโอเค he said ตายครับบอกเลยว่าปืนเราก็โกงเหมือนกันนะฮะแต่แค่เออเราไม่ค่อยมีมุมดีๆในการ <laughs> เท่าไหร่ โอเคไปครับอู้เขามี เอ อาร์ ทองด้วยนะครับซึ่งเอ่อ โกงอยู่นะนะครับระดับทองยังไงก็ดีครับแต่ว่า fire rate จะช้าหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับเอานี่ไปละ มีคนยิงฮะ โอ้เจอตัวแล้วฮะฮึบ ฮ่าใจเย็นนะพี่ชาย Can you just chill bro Just give me a second ฝั่งขวามีคนครับ ยิง Excalibur ยัดเลยครับแล้วก็หนีไปด้านหน้าครับอุ้ยเกราะแตกครับงั้นผมยัดคนนี้เลยแล้วกัน อุ้ย อุ้ยเสียงดังไปหน่อยครับโทษที อุ้ยมีคนยิงสติงครับมีคนยิงโบอุ้ยผมโดนแล้วครับทุกคนสวยละทำไมทำไมกลายเป็นผมที่โดนวะเหมือนผมโดนลุมเลย Excalibur ครับ หนีครับ reloading ครับ เสียงดังไปหน่อยนะขออภัยด้วยนะครับ โอเคพุ่มไม้สามารถหลบได้นะครับในกองไม้กองใบไม้เนี่ยหลบได้นะครับทุกคน นี่เช็คก่อนเลยฮะ โอเคแต่นี้ไม่มีนะตรงนู้นครับ Excalibur โดนห้าสิบครับตายแน่นอนจังหวะนี้จะไม่ตาย หุ้ยอึ๊บโอ้มาหาผมแล้วทุกคน no บ้าไอ้ชิคามิ นี่ไงตกตายครับเฮ้ยเขาไม่มียาว่ะทุกคนคนนี้ไม่มียาครับผมโดนยิงอยู่มาละ ไอ้พุ่มไม้ครับยิงยัดโอ้ยแล้วทำไมมันมีเอ็กคาริทำไมมันมีอันนี้ทุกคนเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็น หนีก่อนนะครับทุกคนไม่ได้ละผมไม่มีเลือดไม่มีเกราะครับ อุ้ยอันนี้ bot อันนี้ bot โอเคเราจะไม่ยิง bot นะครับ ยาอยู่ตรงนู้นยาอยู่ตรงนู้นทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้ง Excalibur แล้วก็เดี๋ยวเอายามานะครับ เพื่อความแบบปลอดภัยของตัวเองด้วย Let's go ทุกคน โอ้พระเจ้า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 ทุกคนตอนนี้เหลือห้าคนนะครับ ผมหาเหลี่ยมตรงนี้ก่อนในการปั๊มยานะครับว่าจะไม่มีใครยิงตรงนี้นะ อุ้ยอันนี้ข้างล่างคืออะไรครับอันนี้อาจจะเป็นสัตว์หรือเป็นคนนะครับอ๋อเป็นพวกเยลลี่นะครับยิงก่อนก่อนนะฮะ โอเคลงด้านล่างครับ อุ้ยมีคนยิงธนูครับแสดงว่าเห็นผมละ ตรงนู้นครับด้านบนนี้ปึ๊บ เขายิงธนูนะ โดนครับเฮ้ย reload สวยแล้วทุกคน No Oh no shit Oh I forgot to reload guys นะครับ reload สำคัญนะครับทุกคน นะครับ อ้าว shit แล้วก็เหลือสาม ทุกคน ผมกำลังจะตาย โอ้ยแล้วคนข้างหน้าไม่เป็นไรอยู่ได้อยู่ครับเราเราเราเนียนๆไว้ก่อนเนียนๆไว้ก่อน โอเคโอเคผมต้องรีบปั๊มยาด่วนครับสิบสามวิ สิบสามวิวงกำลังวงกำลังบีบตูดมาครับ ทันไหมทันไหมทันไหมทุกคนไม่ทันครับไม่ทัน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  ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน อันนั้น bot ครับอันนั้น bot โอเคอุ้ยไม่ใช่ bot แล้วครับคนนี้อันนี้คนเฮ้ย no โย่มาแล้วครับกับ second round นะครับ รอบที่ สอง นะครับ fight let's go guys มาเลยครับ skin สุดหล่อเท่นะครับ <laughs> ทำให้นึกถึงทำให้นึกถึงสมัยก่อนๆเลยนะครับ เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยมาถึงก็shotgun ก่อนเลยนะครับแกตีเข้าไปครับ เกมนี้สามารถตีกำแพงได้นะครับทุกคน เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ แล้วก็เป็นโอ้ slam juice นะครับ เอ่อ เป็นยาแบบใหม่นะครับทุกคน สามารถเพิ่มเลือดได้ด้วย แล้วก็จะเพิ่มขีดจำกัดในการวิ่งของเราคือจะวิ่งไม่เหนื่อยเป็นระยะเวลากำหนดนะครับดูนะครับเมื่อเรากินเข้าไปปุ๊บบีบเข้าหน้ามานี่นะครับ แล้วก็จะเห็นไหมครับว่าหลอดในการวิ่งของเราจะเป็นสีเหลืองนะครับ นั่นก็คือเราสามารถวิ่งได้ Yo what's up boy โจแบมโอ้ยโอ้ยตีเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยพอหนุ่มโอเคตายครับนะครับเห็นไหมเราจะวิ่งได้เรื่อยๆนะครับไม่เหนื่อยนะครับเวลากระโดดนะครับเรากระโดดได้เรื่อยๆเลยนะครับคุณจะจำกี่รอบก็ได้นะครับนะจำไปจำเอานะครับ easy มากๆรอบนี้อุ้ย <laughs> เห็นปืนตกนึกว่าคนนะอู้มี splash เอ๊ะ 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 เอ๊ะผมว่าผมได้ยินเสียงครับทุกคนแฟมเป็นไงล่ะ หูผมนี่มันดีจริงๆ นะฮะ <laughs> Oh my god my ear is so damn good guys perk มานะครับทุกคนมาดู perk กัน โอเคนะครับ จะเป็นโบเอ่อ specialist นะครับ ก็คือจะเพิ่มความสามารถในการ reload เร็วนะครับ regenerate arrow over time นะครับ ก็คือสามารถรีกระสุนได้นะครับ pistol aim นะครับนะ pistol have greatly increased magazine size นะครับนะใช้ปืนพกจะเพิ่มในส่วนของเอ่อกระสุนเข้ามานะครับ ไม่ครับ reload เลย ไม่สวยครับ reload ต่อ <laughs> มันไม่ได้ดีเลยครับอ่า Storm Mark ไปเลยครับ ไม่เจอศัตรูอยู่ใกล้ๆเวลาเปลี่ยนวงก็จะได้รู้นะครับ แล้วก็ alert ตลอด ทุกคนบางที perk บางอันก็ไม่ได้ดีเลยนะครับ perk ที่คุณเห็นตะกี้นี้นะครับนะไอ้ recycle เนี่ยนะครับ ก็คือมันจะ drop โอกาสในการที่คุณยิงและกระสุนไม่ลดนะครับ ซึ่ง <laughs> มันแทบจะไม่มีโอกาสเลยครับ เราสามารถฟังเสียงลักษณะของอาวุธของศัตรูได้นะครับน่าจะอยู่แถวนี้นะมอเตอร์ไซค์ครับ อันนี้ไม่ใช่เสียงศัตรูอันนี้คือมอเตอร์ไซค์เด็กแว้นอุ้ยโอ้ยลงซะแล้วทุกคน ลงแล้วฮะ ลงแล้ว ลงแล้วพ่อหนุ่มมาร์คเปิดก่อนได้เปรียบครับปุ๊บแครกครับโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยนายก็ยิงเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนอะวันนี้เสียงด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมาอีกเหรอ Excalibur ฮะ โอเคผมจะไม่ได้ใช้ Excalibur นะครับ เพราะว่าทุกคนมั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 นค่อนข้างช้า ไป เฮ้ย ด้านบนกำลังบวกกันครับ บ้าเอ้ย ไม่ผมได้อย่างไรนะผมชอบนะในการเสือกนะครับทุกคน โอเคเติมเกราะให้เกือบเต็มฮะขึ้นไปด้านบนครับ Slime Juice หนึ่งทีครับฮึบเนี่ยปืนมันเหนียวให้เราวิ่งได้รวดเร็วเจอครับสามสองหนึ่งแป๊มปะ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 เหมือนเขาจะลงไปเอาด้านล่างหรือเปล่าครับปะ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 ก่อแตกครับอุ้ยหกสิบแปดครับแทบตายฮะจังหวะนี้ร้องขอชีวิตแน่นอน หนีไปทีปะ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  ปืนก็กากเหลือเกินนะยิงก็ไม่โดน อ่ะเดี๋ยวเรามาดู perk กันนะครับทุกคนว่าอันที่สามมีอะไรอุ้ย forecast ครับ อัพเลยครับผมดูวงรอบถัดไปนะโอ้โหอยู่ไกลซะเหลือเกินครับเดี๋ยวเราต้องเว้นไปสักนิดนึงนะฮะ ผมบอกเลยว่าผมเป็น แบบว่าเขาเรียกไงเป็นคนขับที่โคตรเก่งครับทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในเกมนะผมไม่เคยโม้ฮ่า ฮ่าเป็นยังไงล่ะฉันโทท่าอีก ขอบคุณพระบิดาพระพุทธพระจิต <laughs> Let's go ไปต่อฮะ ซิกแซกซิกแซกนี่ลานโบลิ่ง อีจอดไปสวยงามแล้วก็ลงไปเปิดกล่องฮะ โอเคแล้วเราก็โดนยิงตายเอาไม่ใช่ ไปเลยไปต่อเฮ้ยเงี้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยโมไว้อย่างดีบ้าเอ้ยโมไว้อย่างดี โดดข้ามครับฮึบเอ้ยเป็นไงล่ะทุกคนผมโคตรเท่โคตรอันตรายครับไม่ที่หนึ่งไม่เป็นไรละวันนี้ผมเต็มที่แล้ว <laughs> เฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงเหรอฮะ ฉันได้เสียงบางอย่างทุกคน I heard something reloading ครับ เฮ้ย ฮันแน่อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีคนอยู่ในบ้านครับทุกคน ผมรอเลยเขาต้องวิ่งมาหาผมแน่ He come for me where where เฮ้ยตรงไหนวะ บนบนนี้เหรอ เฮ้ย ว้าว มาเลยพ่อหนุ่มเฮ้ยจ้า เกมกาก แล้วใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมที่จะกด Like Subscribe แล้วก็ turn on notification ด้วยนะครับ เปิดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนะสำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะครับ and see you in next time guys เจอกันครับผม See ya. <laughs>